สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้ Coleman cross dome สองเจ็ดศูนย์ มาเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ได้มาจากร้านแถวย่านรังสิตนะครับ ผมเพิ่งได้มาเขาบอกของหาค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้นะ สองเจ็ดศูนย์ cross dome นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาลองแกะกล่องให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เผื่อใครสนใจ ไว้เป็นแนวทางในการกางแคมป์นะครับ อ่า เขาบอกว่านอนได้ประมาณ สามถึงสี่ ท่านนะครับ ถ้าแบบสบายๆหน่อยก็นอนสองท่าน แล้วก็ใส่ของข้างในก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับ สีเป็นสีเขียวกับเหลืองทองนะครับ ตัวนี้ cross dome สองเจ็ดศูนย์ ครับ เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูเลยอ่านี่นะครับ นี่เลยอ๋อนะครับ ขนาดนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ เห็นเขาบอกว่าประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะ เดี๋ยวผมขอเช็คดูอีกทีก่อน ไม่ ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับนะอืมดูถุงแรกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสมอนะครับ อ่า อันนี้มีเชือกนะครับ มีหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น อันนี้สำหรับ อ่า ดึงมุมนะครับ สี่เส้นนะ ถ้าตัวใหญ่หน่อย เชือกใหญ่หน่อยก็จะมีสอง สาม สี่ ห้า มีหกเส้นนะครับ มีสมอแบบนี้ อีก สอง สี่ หกตัวนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับไปแถวทะเลสา ไปแถวทะเลอย่างเงี้ยก็จะเหมาะนะ สมอธรรมดา อีกสองสี่ หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบห้าตัว สมอเหล็กธรรมดานะสิบห้าตัวนะครับ แล้วก็แถมค้อน อันนี้คือแถมมาเลย แถมมาเลยนะครับ โอเค อ่ะ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเสา เสานะครับ อ่ะ เสามันก็จะมีสามสีนะครับ สีดำนะครับ สีเหลือง สีเทา สีเหลืองนี่จะไว้กลาง terrace ด้านหน้านะครับ สีเนี่ยมันจะ มันจะ เป็นไปตาม ตะขอของตะขอของเต็นท์นะครับ เขาจะบอกสีไหนเกาะสีไหนไว้อะไรเงี้ยครับ สีเทาอาจจะเป็นโครงนะครับ เดี๋ยวเราจะมากางให้ดูว่า ข้างหน้านี่ก็จะเป็น terrace นะครับ เสาสีดำสองต้นเนี่ยจะเป็น terrace นะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะมากางให้ดูกัน โอเค อันดับแรกก็ต้อง ปูกาวชีทก่อนนะครับ ผมซื้อมา สามคูณสี่เมตรนะ ปูกาวชีทมันก็จะได้เต็มพอดี เดี๋ยวเราค่อยพับเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบโครงนะ ให้มันเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ เราเราก็จะเสียบไปที่ ตรงตรงมุมนะครับ มันจะมี มีเสาเล็กๆอยู่ เทคนิคนะครับ ถ้ามาคนเดียวก็ต้องยึดมุมก่อน สี่มุมนะฮะ ถึงจะ ง่ายขึ้นนะครับ ยึดมุมก่อนนะ อ่ะอีกเทคนิคนึงนะครับ ถ้ามาคนเดียวก็ให้เปิดประตูก่อนนะ มันถึงจะกางง่ายขึ้น เปิดประตูออกแล้วก็สอดเสานะครับ แล้วก็ยกขึ้นคนเดียวนะครับทำได้ สบายๆนะครับ เปิดประตูก่อน ให้มัน ไม่ตึงมากนะครับ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เต็นท์ Coleman cross dome สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท คุ้มค่า คุ้มราคา กว้างดีครับ นะครับ โปร่งครับ สูง สูง สูงเลยฮะ นี่นะครับ กางคนเดียวได้นะครับ สำหรับคนไหนที่กลัว นะครับ เราก็จะกาง terrace ไว้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นะครับ ข้างบนก็ ระบายอากาศได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการความโปร่ง นะ เปิดได้อีกชั้นหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ตรงนี้เลย ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นตะอ่า ตรงนี้ก็เอาไว้ เกี่ยว ตะเกียงนะครับ โคมไฟ นะครับ โปร่งครับ สูง จะได้ครับ เหลือๆครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ นอนได้ เอาเตียง มาวางได้นะครับ ตรงนี้ สบายๆนะครับ นอนได้ สี่ท่านนะครับ ถ้าตัวเล็กๆหน่อยนะ หรืออาจจะสองหรือสามท่านนะครับกำลังแบบ พอดีพอดี นะครับ ตรงนี้เลยครับ โอเคครับผม